สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะทุกคนมวยได้ผลไม้นะจ๊ะแก้วมังกร อันนี้เป็นแก้วมังกรเหลืองอิสราเอลนะคะ นี่จะเป็นแบบนี้ อันนี้มวยซื้อมา2กิโลเด้อจ้ะ300 บาท2กิโล300 บาท ผลเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ แก้วมังกรอิสราเอล ต้นกำเนิดมาจากประเทศอิสราเอล เปลือกข้างนอกจะมีสีเหลือง แล้วก็เนื้อข้างในจะมีสีขาวนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาซิมพร้อมๆกันจ้ะว่าเพิ่นจะคือแก้วมังกรแบบบ้านเฮาบ่เนาะจ้ะที่เป็นสีชมพูแล้วก็เนื้อข้างในเป็นสีขาว เอาช้อนก่อน นี่ค่ะ มีปลูกมาในประเทศไทยหลายปีแล้วนะคะ ทุกคน แต่ว่ามวยเพิ่งไปเจอมา เคยกินเทื่อแรกคือกันจ้ะ ก็เลยจัดมา เขาบอกว่ายิ่งสุกเปลือกยิ่งบาง เดี๋ยว จะบอกว่ามันคืออีหยัง มันก็คล้ายๆแก้วมังกรสีขาวที่เรากิน แต่เหมือนเขาจะมีกลิ่นลิ้นจี่อ่อนๆนะทุกคน มันจะมีกลิ่นลิ้นจี่อ่อนๆ หวานหอม แซ่บจ้ะมวยแช่เย็นมาพร้อม มีกลิ่นลิ้นจี่อ่อนๆจริงด้วย มีกลิ่นของหมากลิ้นจี่อ่อนๆจ้ะ ไผลดน้ำหนักนี่กินอันนี้ แทนข้าวแลง เดือนหนึ่งน่าจะลดอยู่จ้ะ เขาบอกว่าช่วยลดน้ำหนักได้ แก้วมังกรเนี่ย เห็นบ่แบบว่า เวลาเราไปซื้อสลัดเนาะ อยู่นำร้านสลัด จะมีแก้วมังกรนำ อร่อยมาก หอม รสชาติหวานหอม แก้วมังกรนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นพันธุ์อะไรเนาะเขาก็จะ ช่วยประโยชน์ของเขาก็ เหมือนไปอ่านเจอมาเนาะเขาบอกว่าต้านอนุมูลอิสระ ช่วยบำรุงผิว ดับกระหายได้ดี อร่อยมาก หอม มีกลิ่นของลิ้นจี่อ่อนๆ ฉ่ำ ใครเคยกินกระเม็นมาบอกในเด้อจ้ะ อร่อย นี่ละจ้ะ แนวใดบ่เคยกินเนาะ ก็หามากินเบิ่ง พอจะให้ได้คุยกับเขาฮู้เรื่อง อันใดหาได้ ก็หา อันใดหามาบ่ได้ก็บ่ได้เนาะจ้ะ เหมือนน่ะชอบเด้ อะไรที่เราไม่เคยกิน แล้วเราเอามารีวิวนะ เพราะว่าเฮา <coughs> กะบ่ฮู้เนาะ บัดทีนี้บางคนเพิ่นก็บ่ฮู้คือเฮา เพิ่นก็อยากฮู้จั่งซี้ จ้ะ ก็เลย จัดมาเนาะค่ะ อันนี้มันบ่เคยกินจักเทื่อสีเหลือง เคยกินแต่สีขาว แล้วก็สีม่วง สีม่วงหรือสีแดงข้างในอ่ะ เคยกินแต่แบบนั้น อันนี้ครั้งแรกในชีวิต แก้วมังกรอิสราเอล เหลืองอิสราเอล ซื้อมา โลละ150 2 กิโล แซ่บ อร่อย เขาจะหอมหอม หวาน อมเปรี้ยวนิดๆ แล้วก็มีกลิ่นของลิ้นจี่อ่อนๆ ด้วยจ้ะ แก้วมังกรเหลืองอิสราเอล แซ่บจ้ะ แช่เย็นๆ เนาะกินแบบว่าชื่นใจมาก นะคะ ใครอยากกินก็ลองไปตำเบิ่งเด้อจ้ะ น่าจะมีขายอยู่ ลองเสิร์ชว่าแก้วมังกรเหลืองอิสราเอลนะคะ น่าจะมีขายอยู่ในเพจ เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะ แก้วมังกรเหลืองอิสราเอล บ่เคยกินจักเทื่อจ้ะ เทื่อแรกในชีวิต ก็เลยได้ <laughs> ไปเห็นมาในเพจก็เลยลองจัดมาซิมเบิ่งเนาะจ้ะว่ามันเป็นจั่งใด พอแบบว่าเอามาชิมให้ FC เบิ่งเพื่อพี่น้องทางบ้านเพิ่นก็บ่เคยกินเพิ่นก็อยากรู้เนาะจ้ะว่ารสชาติเป็นแนวใด ค่ะ มันก็จัดมาเนาะค่ะ เห็นก็ฟ้าวจัดมาโลด ค่ะ คือเก่าเนาะค่ะมวยก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตามแล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบพระคุณจากใจค่ะ แล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้นะคะ อยากให้หมวยกินเมนูหยังหรือว่าผลไม้แบบใดก็เม้นมาบอกใต้คลิปเนาะค่ะ ขอเป็นแบบว่าเมนูแล้วก็ผลไม้ที่คนปกติเขากินเนาะจ้ะ ถ้าหมวยหาได้หมวยก็จะหามาเนาะค่ะ แล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้นะคะหมวยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ